ครับสวัสดีตอนเย็นนะครับ อันนี้เป็นข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกนะครับ กินกันจนเหลือเลยครับกินกันจน ไม่ไหวอ่ะ มื้อเย็นนี่ผมจะเลี้ยงแบบเต็มที่นะครับ หญ้ารกอยู่นะครับแป๊บเดียว ตัดไปแป๊บเดียวยาวอีกแล้ว อย่างเงี้ยครับแม่นี้ก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็รอดหลายตัวอยู่ครับ รอด4ตัวนะ แต่ไม่รู้จะโตมาเหลือกี่ตัวนะครับ ตอนแรกมี6ตัวนะครับพวกเนี้ย เลี้ยงไปเลี้ยงมา เดสมอลเล่หมดนะครับแม่แดงนะครับ แม่แดงตัวนี้มีเชื้อพ่อญี่ปุ่นนะ เนี่ยเป็นคู่เกิดกันครับตัวเนี้ยคู่เกิดกันนะครับ ส่วนตัวนี้มีลูก2ตัวนะครับ นี่ ถาดเล็กนะครับถาดเล็กเนี่ยนะครับ สำหรับลูกไก่กินนะครับ แล้วก็อันบนก็จะเป็นไก่โตนะครับ มันก็กินกันมั่วหมดนะครับไก่โตก็กินด้านล่างบางทีก็กินกันแหลกนะครับ นี่ น้ำมันก็เปลี่ยนเช้าเย็นนะครับน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเช้าเย็นนะครับ ถึงเราจะขี้เกียจ ขัดตะไคร่ยังไงแต่เราต้องดูแลน้ำให้มัน ใหม่ๆไว้นะครับ นะครับบางส่วนก็เริ่มเข้าเล้านอนแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็เริ่มจะ เป็นหนุ่มแล้วครับ จับ ชุดพี่ไปนะครับชุดน้องก็ คุมฝูงแทนแล้วก็ เป็นหนุ่มไวนะครับเนี่ย ตัวนี้เล็กพริกขี้หนูนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตั้งใจเอาไว้รับแขกตัวครับตัวนี้นะ เอาไว้อุ้ม เช็ดน้ำเป็นสักตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับ ก็ เต็มมาก็ประมาณ2.5ครับ24 25นะ รอยกลางๆครับ รอยนี้พิมพ์นิยมตอนสมัยนี้นะ หาคู่ง่ายครับหาคู่ง่าย หาปั้มง่ายด้วยนะครับเพราะพม่ารอยเนี่ยเยอะนะครับ ครับนี่ก็เพิ่งเกิดนะครับ เพิ่งเกิดนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ประมาณ เข้า5 เดือนนะครับชุดนี้นะ เข้า5 เดือนครับ นี่ครับ <coughs> ชุดนี้รังนี้ก็แย่งไข่แย่งรังกันนะครับ แย่งรังกันเพราะว่า เป็นชุดไก่สาวนะครับ ชุด ตัวเมียนะครับก็เป็นคู่เกิดไอ้พวกเนี้ยนะครับเป็นชุดไก่สาวนะครับ ก็ยังเก็บไข่กินนะครับ เก็บไข่กินเพราะว่าเป็นไข่คอกแรกแล้วก็ เห็นฝีไม้ลายมือคู่เกิดแล้วนะก็คือเห็นในพวกเนี้ย มันตีกันในฝูงเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังไม่ให้ฟักเพราะว่า ยังสาวอยู่แล้วก็ ชุดนี้ก็ยังไม่มีผลงานนะครับ ส่วนมากตัวเมียผมนะถ้าเกิดเป็นแม่ไก่นะครับก็จะ คู่เกิดจะมีผลงานนะครับ ผมถึงจะเก็บนะครับจะเก็บ ทำเหล่าทำกอนะครับถ้าเกิดว่า ไม่มีผลงานก็จะ ไม่เอาไว้ตัวเมียจะ ทำลายหมดเลยครับ ตัวนี้ก็เละหมดเลยครับเนี่ยที่ว่า ฝนตกจำกันไม่ได้ครับล่อกันเละเลยนะครับ ไอตัวที่ล่อเละนี่ตัวอยู่ข้างบนนะ ตัวนั้น จะโตฝ่านะครับแล้วก็โอ้โห ชนแบบเหลือแดกเลยตัวนั้นนะครับแล้วก็บ่าเยอะนะครับ ดูตัวนี้สภาพเละไปเลยครับปีกเปิกแตกหลายหลอดหลายเส้นเลยนะ นี่ชุดนี้ก็เป็นชุด5 เดือนนะครับหลายตัวนะครับชุด 5-6 เดือนนะครับหลายตัวนะครับ เนี่ยหญ้าดูนะครับหญ้าท่วมเลยนะครับ หญ้าท่วมเลยครับ เดี๋ยวต้อง ให้ คนมาตัดหญ้าอีก นี่ตัวสวยครับตัวสวยไปแล้ว พวกนี้ก็ประมาณ 7 เดือนนะครับ6 เดือนเข้า7 เดือนนะครับ ยังขันไม่ชัดเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็อนุบาลอยู่ข้างนอกหลายตัวนะครับเพราะว่า ในซองเต็มนะครับ ในซองอนุบาลเต็มนะครับในซองที่ผมทำ อนุบาลลูกไก่เต็มนะครับ ก็ อนุบาลข้างนอกนะครับได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับ ไก่ชนนี่อย่าไปเลี้ยงประคบประหงมมากนะครับ ยิ่งประคบประหงมยิ่ง ป่วยนะครับยิ่งอะไรเลยนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ต้องเลี้ยงให้อิงธรรมชาติเป็นหลัก อันนี้กิ่งไม้หักลงมาผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวรอเก็บ ทีเดียวนะครับ เพราะตอนนี้ เผากองไม้ก็คงเผาไม่ติดเพราะว่า ฝนมันยัง ตกอยู่นะครับแล้วก็ กองขยะมันเปียกอยู่นะครับ มาดูครับลูกไก่หลายตัวนะครับหลายคอกนะเนี่ยครับ <laughs> เนี่ยครับวันนั้นก็ตีกันนะครับ ตีกันเละหมดเลยครับ หัวเหอหน้าตาแหกหมดเลยครับ ลูกประมาณ2ตัวนะครับ รอดแค่ไหนเอาแค่นั้นครับ ไก่ชนนะครับ เลี้ยง อย่าไปซีเรียสนะครับ ครับในนี้ก็เป็น คอผสม พ่อเทานะครับ ในนี้ก็จะมีแม่ไก่แล้วก็จะมีลูกไก่ที่อนุบาลในนี้นะครับ เพราะว่า ในซองเต็มนะครับ ก็เลย อนุบาล ในนี้ไปเลยครับ เนี่ยอันนี้ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ว่า มีตำหนินะครับ ปีกแคปอะไรแคปก็ ไม่สวยก็จะไม่ให้ FC ไปนะครับ ส่วนตัวไหนที่ว่า สวยๆไม่มีตำหนิก็จะเอาอย่างนั้นนะครับ ให้ FC ไปนะครับ ลูกไอ้สีเทาๆไม่ค่อยเหลือนะครับ เพราะว่า FC ผมชอบนะครับ สีเทานี่ ไร้กาดนะครับ ก็คัดตัวสวยๆไปหมดแล้วครับ เหลือตัวขี้เหร่ขี้เหร่อยู่กับผมเนี่ย อกคดบ้างนะตัวก็ปีกแคปนะครับ ก็อย่างนี้ก็จะเอาเก็บไปเองนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นพ่อจรวดนะครับเนี่ยครับ พ่อจรวดนะครับ อยู่กับแม่พันธุ์นะครับ ฤดูกาลนี้จะให้ฟักน้อยนะครับ เพราะว่า เข้าฝนนะครับ เข้าฝนเนี่ยนะครับ โอกาสฟักมา ไม่ค่อยรอดนะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ ยุงเยอะ